สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่วัดหูช้างถนนพระราม 5 ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่มีหลวงพ่อตีวัดหูหลวงพ่อตีเป็นเจ้าอาวาสนะครับ แต่ที่นี่มีการเลื่องลือเรื่องการอาบน้ำมนต์ การเจิมรถและการ ลงฝ่ามือหัวใจณสุวรรณสิงห์นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านรวงที่มาเปิดของขายของนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า วันนี้มีคนมาลงยัน ณสุวรรณสิงห์เยอะขนาดไหนนะครับ ว่ากันว่านะครับ ในแต่ละวันนะครับ หลวงพ่อจะเปิดรับลงยันณสุวรรณสิงห์ของพี่ออสนะครับ วันละ 300 คนนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับเป็นคนที่มารอลงยันณสุวรรณสิงห์ที่ฝ่ามือซ้ายและฝ่ามือขวานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการลงยันฝ่ามือ กับหลวงพี่ออสนะครับ นี่นะครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ หลวงพ่อก็ จะจัดบุญทอดผ้าป่า แล้วก็ มีการอาบน้ำมนต์กันในช่วงวันนะครับ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ อันนี้เป็นการลงยันนะครับ ฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ สวัสดีครับกำนัน
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราลงยันอะไรอยู่
ยันสุวรรณสิงห์ครับ
นี่นะครับ วันหนึ่งลงกี่คน
ขั้นต่ำก็มี300กว่าครับ แต่วันนี้ก็คาดว่า500ขึ้นครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงกันครับว่า ดูของพี่ออสดูลงยันกันนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ใช้ปากกาหมึกสีแดงนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวหลวงพี่จะเอาบัตรนะครับ ช่วงห่างระหว่างมือนี่นะครับ พระท่านป้องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะลงกันที่โล่งแจ้งนะครับ ไม่ได้มีห้อง ปิดบังอะไรอย่างไรนะครับ ที่นี่ตามศรัทธานะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ใครจะติดความพุ่มกฐินพระป่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับตามกำลังศรัทธาครับ
ตามครับ มีล้านหนึ่งให้สักล้านหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนที่มีศรัทธานะครับ
ไม่มีตังค์ก็ได้
ครับผมนี่หลวงพี่ออสก็จะเมตตาให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ถ้าใครมาไกลจากต่างจังหวัดนะครับ ต้องการกลับบ่อนนะครับ บอกได้นะครับ ขอแสดงชื่อ ขอแสดงบัตรประชาชนหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้มีคนชอบแหกตาเหมือนกัน นี่นะครับหลวงพี่ออสก็จะลงฝ่ามือให้อย่างนี้เลยนะครับ
ทั้งสองมือนะครับ
ทั้งสองมือ หลายคนลงแล้วดีขึ้นก็กลับมาลงซ้ำนะครับ ผมลงไปแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ตรงนี้ก็มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะครับตรงนี้ตาม พอสำเร็จมาก็มาเป็นเจ้าภาพ
ครับ ก็สังเกตนะครับว่าจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยบ่งบอกถึงพลังศรัทธาที่มากขึ้นตามลำดับนะครับ ทางหลวงพี่ออสก็จะเมตตาให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจลงให้ใจช้าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายโดยก่อนหน้านี้ผมเคยสัมภาษณ์หลวงพี่ออสไปแล้วนะครับ ถ้าใครจะมา ก็ไล่ดูนะครับว่าหลวงพี่ออสได้ตำรับตำราโบราณมาจากวัดประดู่ไหน วัดประดู่อะไรนะ นี่นะครับบรรยากาศของการลงยันต์ ฝ่ามือนะครับ ถ้าผู้ชายก็จะลงทางซ้ายทางขวาของผู้ชายก่อนนะครับถ้าผู้หญิงก็จะลง ทางซ้ายก่อนนะครับ หลวงพี่ออสได้ตำราเก่ามานะครับนี่ครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ
กำลังเล่น บาสวิ่งผู้หญิงตั้งแต่ม.6 ออกกำลังกาย ฟุตบอลอย่าไปเล่น คนมันเยอะ
ทุกที่นะครับเวลาทำคลิปนะครับหลวงพี่หรือพระจะ เวลาออกคลิปท่านจะภาวนาคาถาเพื่อให้รู้ว่าภาวนาคาถาอะไรนะครับแต่ถ้า คนมาลงนะครับท่านภาวนาคาถาในใจนะครับแต่ถ้าภาวนาคาถาให้ทุกคนนะครับ เหนื่อยครับผมตอนนี้เกือบ500คนนะครับ5 ธันวาคมคนมาลงเยอะขนาดนี้เลยนะครับ อันแรกแก้ดวงก่อนนะครับ อันที่สองทำให้ เสริมดวงนะครับนี่ครับเด็กเล็กผู้ใหญ่ก็มาลงได้นะครับ ว่ากันว่า เด็กคนนี้มาลงแล้วกลัวครูตีไม่เจ็บ ยังเล่นนะครับตีเจ็บเหมือนเดิมนะครับ ผมมาลงไปแล้วนะครับ
เขียนไว้ต้องมีข้อห้ามนะ ห้ามเล่นเกม
ทำได้ไหม หลวงลุงให้พรแล้วสู้ครับด้วยลูกสู้ครับด้วยอันนี้ใส่ให้หลวงลุงใส่ให้หลวง
นี่นะครับ บรรยากาศคนที่มาลงยันฝ่ามือก็เต็มไปรอยยิ้มนะครับ ไม่มีใครบังคับใครให้มาลงนะครับ ทางช่องก็จะไปทำให้ทุกสำนักที่ผ่านไปนะครับ สำนักไหนใกล้บ้านเดินทางสะดวกไปทำก่อนนะครับสำนักไหนไกลบ้าน ทำที่หลังนะครับ เพราะการเดินทางต้องใช้ทุนนะครับ นี่นะครับ ส่วนใครจะ ลงกี่ครั้งได้ทั้งนั้นนะครับ มาทง7 วันมาลง7 ครั้งก็ยังได้เลยนะครับ
ที่หลวงพี่
ก็จะมีกรรมการวัดมาคอยดูแล อำนวยความสะดวกสบาย ให้กับคนที่มาลงนะครับ ก็จะมีคิวจองนะครับ ลงยันฝ่ามืออาบน้ำมนต์อย่างที่เห็นนี่นะครับ
โตกว่าเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศการลงยัน ของหลวงพี่ออนนะครับ
ไปละร้อยครับเป็นฟันถุงครับ อาจารย์ลงนะเลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์หยิบเลยหยิบเบอร์นี้ก่อน เบอร์เลยเหรอ แล้วแต่นะ เลข ไปเยอะนะไปเยอะ เอาไหม ไม่เลือกไม่ได้ ก็แล้วแต่นะ ใช่ไหม สวยหมด อาจารย์สวยหมด
ทางวัดก็มีเงินขวัญถุงเป็นแบงค์10นะครับ ไปแลกมานะครับ
ได้เดี๋ยวก่อน
เป็นธนบัตรขวัญถุงของแท้เลยนะครับ
เอาไหมนะ เจอนะ
ให้ทำบุญไปละ100 บาทนะครับ ที่ก็จะเจอจะเขียนยันไว้ให้นะครับเอาไว้พกในกระเป๋าเพื่อเรียกทรัพย์นะครับ สุดแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ
ครับ มาด้วยกัน เดี๋ยวพี่สอบ เลขเดียว
นี่นะครับระหว่างลงยันนี้ก็ หลวงพี่จะตัดเป็นช่วงๆไปนะครับลงให้สัก50คนแล้วก็จะ ดูจำนวนคนที่มารออาบน้ำนะครับถ้าคนมาอาบน้ำเยอะก็จะไปให้อาบน้ำนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ผู้มีลูกศิษย์ที่มีจิตศรัทธา ต้องรอนานนะครับ เงินนี้นะครับเก็บไว้ พกพาไว้ในกระเป๋าครับเชื่อกันว่าเงินจะไม่ขาดกระเป๋านะครับ
พันถุง
นะครับก็มีผู้มีจิตศรัทธามารอเข้าคิวนะครับ ถ้าอยู่ไกลรีบบอกนะครับว่ามาจากทางไหนนะครับหลวงพี่ก็จะอาจจะเขียนให้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านโดยสะดวกนะครับ วันนี้น่าจะมีคนมาลงยัน500คนนะครับ ก็ พี่ก็จะจัดคิวตามลำดับนะครับ ที่นั่งรอสะดวกสบายอาหารการกินก็มีหาซื้อได้ในราคา ปกตินะครับไม่มีการขูดรีดนะครับ ทางวัดก็อำนวยความสะดวก ตามสภาพนะครับ ก็มีแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณให้ด้วยนะครับ
แล้วเคยมีพรเทพ ไอ้นี่ สอนราม ถวายแสนนี้80,000หาที่80,000 180,000
ที่ วัดหูช้างนะครับ มีอาบน้ำมนต์ เขียนยันลายมือ เจิมรถ แล้วก็ ดูดวงนะครับเป็นการโปรดนะครับถ้าใครบอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ ก็ไม่ต้องมาวัดนี้นะครับทางกรรมการวัดไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือ อันนี้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้คน ได้ทำมาหากินในยุคภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองของค้าขายไม่ดีครับ หลายคนลงแล้วโชคดีนะครับจึงกลับมาลงใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ จะมีการสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดหูช้างนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ อาหารการกินก็พอเพียงนะครับ 1 ทุ่มจะสะดวกสะเดาะเคราะห์ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ผู้ที่จะมารออาบน้ำมนต์กับทางวัดนะครับ ก็เริ่มมารอกันแล้วนะครับ นี่ครับ
เอาไม้ตี เอาไม้ตีนั่งลงนั่งลงมาดูด้วยลูกดูด้วย ตีตีเลย
นี่นะครับ วัดหูช้างนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ไม่ได้มีวันหยุดนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางมาอาบน้ำมนต์เจิมรถนะครับ ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีกำหนดราคาใดๆนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับ สวัสดีครับ